เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุผู้สุคนจึงเคยได้เป็นเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศไก่ดีคือเราสมองสุบอลสุแก่สมุมเนาะเพียงเนาะมาพบมาพอกันคืออะไรครับกับบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแดกมาเลยพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกได้มาฝากพี่โอ้ย ได้เนื้อกินมาฝากพี่ตอนน้อง ใส่คือกันละครับคนมักใส่เนาะคนมักใส่กินจะใส่แต่ว่ามื้อนี้ใส่หมู มื้อนี้เป็นใส่หมูเด้อครับพี่น้องเด้อใส่ใหญ่หมูมาพี่น้องมา ข้าวแรงน้ำกันเลยก็เบาแดกคำนะครับข้าวแรงพี่น้องข้าวแรง ข้าวเที่ยงเป็นข้าวแรงเลยพี่น้อง อืม แก้วเบาแดกมันพี่น้องใส่ใหญ่หมูด้วยพี่น้องมือนี้ห้อง อืม ใส่ใหญ่พี่น้องมือนี้ ผมว่าจะมาย่างเลยพี่น้องแต่ว่า บ่ท่านแต่หิวของแล้ว อืมคำใหญ่พี่น้อง อืม คักคัก โอ้ยหิวเข่าพี่น้องเข่าแรงเป็นบ่าวแดกเลยพี่น้องเลยหาเข่าหาหนามากินกับบ่าวแดกเลยพี่น้องเลย ใส่อันนี้ขมพี่น้อง ใส่อย่างบุหรือขมบุคือว่าแซ่บเบาแดกมั่งสิแหละมาขมขมสิแหละ มันเลี้ยงสิมันขม คือว่าเบาแดกมาก อืม มันเป็นใส่ ใส่ขมมันพี่น้อง บ่าวแดกมันมักจังซี่เด้ มักขมๆสิล่ะใส่หมู อืมแก้วไหมพอดีกินเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ ผมเอาน้ำดีขนาดพี่น้อง อืม กันนะพี่น้องขออนุญาตสดกันนะ แมงวันก็หลายหลายเมื่อ มันว่าเขาว่าหน้าบักม่วงสุกแม่นบ่พี่น้อง บางคนก็ว่ามันสิแรงแมงวันหลายว่าซั่นเขาว่าซั่นมา ขับมาแรงมารถไถกันสิเข้าบ้านเขาซ่องเลยพี่น้องเด้อ เพิ่นมาแต่ไฮ่แต่นากัน <coughs> แต่ไฮ่แต่นาแต่สวน หมู่เพิ่นไถนาก็ไถกันไถข้างหน้าหดพี่น้องบ่าวแดกก็ไถแล้วเมื่อวานนี่ อืม ซื้อมาโลนึงพี่น้อง คักขนาด ขมลำดีขนาดพี่น้อง สอนอยู่เสร็จแล้วบัดนี้ อืม แมงวันหัวเขียวน้ำน้ำอืม เอามาก้อยก็จะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะผมผมจังสิแม่ ก้อยใส่หมูนี่แม่ อืม มันไหมอืม อืมพี่น้อง โอ้ยแมงมันนะเพลงเลยเนาะ ยอม มึนอยู่ดิ โอ้ลืมกินข้าวเลยพี่น้องเลยเสียบครับ กินได้แค่อิ่มเลยพี่น้องเด้อช่องนี้บ่ได้เน้นกินเบิดเน้นกินแซ่บช่องนี้คือเน้นกินแซ่บกินอิ่ม อืม ยังตอนหนึ่ง พออิ่ม พี่น้องอิ่มเด้อ ยังเสียนหนึ่งพี่น้องกับอีกน้อยหนึ่ง เสียนหนึ่งกับเสียวได้กันแหละกินกับข้าวอีกบ่มาแรง ดึกๆรอบดึกนะพี่น้องเนาะเอ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะพอสำนีนะพี่น้องเนาะการกิริยาท่าทางของบ่าวแดกผู้สุภาพผู้จะบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกสิขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อจะยังสู้กินกับถาเบิ่งเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำนี้แหละครับสวัสดีครับ คักอยู่พี่น้อง